ครับมาดูข้อ 22 กันต่อเลยครับ กำหนดให้ A เป็นเซตของจำนวนเต็ม 5 จำนวน ซึ่งผลบวกแต่ละคู่ของจำนวนในเซตนี้คือ 0 6 11 12 17 20 23 26 32 และ 37 นะครับ จงเขียนเซต A แบบแจกแจงสมาชิก ข้อนี้ก็ไม่ยากนะครับ มาดูกันเลยนะครับ ข้อนี้ก็เป็น ระบบการแก้ระบบสมการทั่วไปนะครับ แต่นี้ก็จะมีกี่ตัวแปรครับ 5 ตัวแปรใช่ไหมครับ 5 ตัวแปรมีกี่สมการ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะครับ ทำไมถึงมี 10 สมการ เพราะอย่างนี้ใช่ไหมครับ ถ้าสมมติว่ามีจำนวนเต็มกี่จำนวน 5 จำนวน มี 1 นะครับ 2 3 4 5 อย่างนี้ ตัวแรกก็จับได้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 แล้วก็ 10 ต้องมี 10 คู่นะครับอย่างนี้ เพราะฉะนั้นพี่ก็จะสมมตินะครับ สมมติ ให้ จำนวนเต็ม ทั้ง 5 จำนวนนั้นนะครับ เป็น A B C D และ E โดยพี่ให้มันเรียงจากน้อยไปมากเลยนะครับ ถ้าน้องลองสังเกตดูนะครับ เราเริ่มจากอะไรครับตอนนี้ เราเริ่มจาก A น้อยกว่า B น้อยกว่า C น้อยกว่า D ใช่ไหมครับตอนนี้ A น้อยกว่า B น้อยกว่า C น้อยกว่า D น้อยกว่า E ใช่ครับตรงนี้ เพราะฉะนั้นพี่จะได้ว่าอะไรครับตรงนี้ ถ้าพี่บวกทุกตัวเข้าที่ A พี่ก็คิด พี่ดูอย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมครับ คือ A เนี่ยมันเป็นตัวน้อยสุด เพราะฉะนั้นตัวที่มันน้อยสุด เพราะฉะนั้นพี่ก็จะได้ว่า A บวก B ต้องมีค่าน้อยที่สุดเลยใช่ไหมครับ พูดง่ายๆก็คือถ้าน้องบวกด้วย A บวก B จะเป็นอย่างนี้ อันนี้ต้องมีค่าน้อยที่สุดใช่ไหมครับ เพราะเป็นตัวที่ น้อยสุด 2 ตัวบวกกัน ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นพี่จะได้ว่าอะไรครับตรงนี้ ตรงนี้พี่ก็จะได้ว่ามันต้องไปเป็นตามลำดับเลยใช่ไหมครับ น้อยกว่า6น้อยกว่า11น้อยกว่า17ใช่ไหมครับ อย่างนี้ แต่เขาบอกว่าเนื่องจากผลบวกแต่ละคู่แต่ละเซตนี้มี10ค่าได้แก่6 0 6 11 12 17 20 20 23 26 32และ37มีความแตกต่างนะครับ เพราะฉะนั้นตัวน้อยที่สุดพี่ได้อะไร พี่ได้ว่า a บวก b ต้องเป็น0แน่นอน ใช่ไหมครับตรงนี้ ถัดมาก็ต้องเป็นอะไร ถัดมาต้องเป็น a บวก c ใช่ไหมครับ ต้องเป็น6เดี๋ยวนี้อย่าเพิ่งไปสนใจมัน แล้วตัวมากสุดล่ะ ตัวมากสุดก็ต้องเป็นตัว2ตัวมากสุดบวกกันใช่ไหมครับ คืออะไร ก็คือ มากสุดก็คือ d บวก e ใช่ไหมครับ ต้องได้เป็นตัวมากสุด แล้วตัวน้อยลงมาก็ต้องเป็น c ก็ต้องเป็น c บวก e ใช่ไหมครับ ต้องได้ตรงนี้32ใช่ไหมครับ เพราะตอนนี้พี่ได้4คู่แล้ว คือ a บวก b พี่ต้องเป็น0เพราะมันเป็นตัวน้อยสุด ตัวมากมันก็มามากกว่ามันอีกหนึ่งก็คืออะไรครับ ต้องเป็น a บวก c ใช่ไหมครับเท่ากับ6ตรงนี้เรายังสรุปไม่ได้ว่า b บวก c นี่ จะมากกว่าเจ้าตัวนี้หรือเปล่าใช่ไหมครับ a บวก d เรายังบอกไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราสรุปตัวที่3มันยังไม่ได้ใช่ไหมครับ ในทำนองเดียวกันเรายังสรุปไม่ได้ว่าอะไรครับตรงนี้ เรายังสรุปไม่ได้ว่า d บวก c เนี่ย d บวก c มีค่ามากกว่าE บวก b หรือเปล่าใช่ไหมครับตรงนี้ก็ยังสรุปไม่ได้เหมือนกัน เราสรุปได้แล้วว่ามากสุดกับมากสุดรองลงมากับน้อยสุดกับน้อยสุดรองลงมานะครับ ใช่ไหมครับ อย่างนี้ แต่ถ้าน้องมาดูดีๆ เซตนี้นี่ a บวก b a บวก c a บวก d a บวก e คือตรงนี้ครับ a บวก b a บวก c a บวก d a บวก e แล้วก็มี b บวก c b บวก d b บวก e c บวก d c บวก e แล้วก็ d บวก e 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 ตัวนี่ มันต้องเท่ากับเซตของที่เขาให้มาเลยครับ คือ 0 6 11 12 17 20 23 26 32 37 มีกี่ตัว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แต่เราไม่รู้ว่าตัวไหนเป็นตัวไหนนอกจาก 4 ตัวที่เราหามาแล้วใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นพี่ทำอะไร ถ้าพี่เอาทุกตัวบวกกันหมด มันก็มีค่าเท่ากับเอาทุกตัวบวกกันในเซตใช่ไหมครับ เพราะว่าเซตมันคือเซตเดียวกัน เพราะฉะนั้นถ้าพี่จับบวกกันหมดนะครับ พี่จะได้ว่าอะไร พี่ก็นำ a บวก b มาบวกกับ a บวก c มาบวกกับ a บวก e มาบวกกับ เอาพี่ลืม a บวก d แล้วก็ a บวก e บวกด้วย b บวก c บวกด้วย b บวก d บวกด้วย b บวก e บวกด้วย c บวก d บวกด้วย c บวก e แล้วบวกด้วยอะไรครับตัวสุดท้าย d บวก e ตรงนี้ต้องมีค่าเท่ากับ 0 บวกด้วย 6 บวกด้วย 11 บวกด้วย 12 บวกด้วย 17 บวกด้วย 20 บวกด้วย 23 บวกด้วย 26 บวกด้วย 32 บวกด้วย 37 ใช่ไหมครับ ตรงนี้มี a กี่ตัว มี a 1 ตัว a 2 ตัว a 3 ตัว a 4 ตัว มี b 1 ตัว b 2 ตัว b 3 ตัว b 4 ตัว มี c 1 ตัว c 2 ตัว c 3 ตัว c 4 ตัว มี d 1 ตัว 2 ตัว 3 ตัว 4 ตัว และมี e 1 2 3 4 ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นพี่ได้ว่า 4a บวก 4b บวก 4d บวก 4 c ก่อน 4d บวก 4e ต้องมีค่าเท่ากับด้านขวาใช่ไหมครับ คราวนี้เราก็มาบวกด้านขวากัน ด้านขวาคืออะไร 17 29 46 66 89 115 147 เป็น184ใช่ไหมครับ พี่ดึง4ออกมาพี่ก็ได้ว่า a บวก b บวก c บวก d บวก e มีค่า184 a บวก b บวก c บวก d บวก e นี่ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ ก็จับหาร 4 4 16 4 6 24ใช่ไหมครับ คราวนี้ลองมาดู เรามาลองว่า a บวก b บวกด้วย c แล้วก็ด้วย d บวก e เท่ากับ46ใช่ไหมครับ แต่เรารู้แล้วว่า a บวก b คืออะไร a บวก b เป็น0ใช่ไหมครับ จากหน้านี้ c ก็ของส่วนของ c d บวก e เป็นอะไรครับ เป็น37ใช่ไหมครับ ตรงนี้ พี่ได้เป็นอะไรครับ เท่ากับ46เพราะฉะนั้นพี่ก็ได้ c เท่ากับ46ลบด้วย37ใช่ไหมครับ ก็ออกมาเป็น9พี่ได้แล้ว c เป็น9ตรงนี้ ก็กลับไปที่เดิมครับ c ได้แล้วเป็น9คราวนี้มาดูเงื่อนไขเดิม เขาบอก a บวก b บวก c บวก d บวก e เท่ากับอะไรครับตรงนี้ เท่ากับ46คราวนี้มาแก้ต่อ แก้ต่อจากนี้เลยก็ได้นะครับ ตามจริง ถ้าน้องมาดู น้องรู้แล้วว่าไม่ต้องใช้เงื่อนไขนี้ก็ได้นะครับ น้องรู้แล้วว่า c เป็น9ใช่ไหมครับ แต่น้องรู้แล้วว่า a บวก b นี่ มีค่าเท่ากับ0 a บวก c นี่มีค่าเท่ากับ6 d บวก e นี่มีค่าเท่ากับ37และ c บวก e นี่มีค่าเท่ากับ32เพราะน้องจะได้ว่า e เท่าไหร่ครับ32ลบ9มีค่าเท่ากับ23ใช่ไหมครับ d เท่าไหร่ครับ37ลบ e คือลบ23มีค่าเท่ากับ14 a เท่าไหร่ครับ เท่ากับ6ลบ c ลบ9เท่ากับลบ3และ b เท่ากับเท่าไหร่ครับ b เท่ากับ0ลบด้วย a a คือลบด้วยลบ3ก็ตอบ3เพราะฉะนั้นพี่จะได้ว่าอะไรครับ a ของพี่คือลบ3 b ของพี่คือ3 c ของพี่คือ9 d ของพี่คือ14และ e ของพี่คือ23ใช่ไหมครับ ตรงนี้ คราวนี้ต้องลองเช็คว่าสอดคล้องกันหรือเปล่านะครับ กับทุกเงื่อนไข เพราะฉะนั้นถ้าพี่ได้ว่าแล้วว่า a คือ -3 b คือ 3 c คือ 9 d คือ 14 และ e คือ 23 พี่ก็ได้แล้ว a น้อยกว่า b น้อยกว่า c น้อยกว่า d น้อยกว่า e เงื่อนไขนี้ก็เป็นจริงนะครับ คราวนี้มาดู a บวก b เท่าไหร่ -3 บวก 3 เป็น 0 a บวก c เท่ากับ -3 บวก 9 เป็น 6 a บวก d เป็น -3 บวก 14 เป็น 11 a บวก e เป็น -3 บวก 23 เป็น 20 b บวก c เป็น 3 บวก 9 เป็น 12 b บวก d เป็น 3 บวก 14 เป็น 17 b บวก e เป็น 3 บวก 23 เป็น 26 ใช่ไหมครับ ต่อไปก็มาดู c บวก d เป็น 9 บวก 14 เป็น 23 c บวก e เป็น 9 บวก 23 เป็น 31 ใช่ไหมครับ แล้วสุดท้ายคือ d บวก e เป็นเท่าไหร่ครับ 14 บวก 23 เป็น 37 เพราะฉะนั้นเซตที่ออกมามีอะไรครับ เอาน้อยไปมาก มี 0 มี 6 มี 11 มี 12 มี 17 มี 20 มี 23 มี 26 มี 31 มี 37 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เช็คดูตรงกันไหม 0 6 11 12 17 20 23 26 3เดี๋ยว 31ทำไมพี่ได้ 31อ๋อ9บวก23เป็น 32นะครับ โทษที ดีแล้วถึงต้องเช็คด้วยครับ 32 37 เพราะฉะนั้นใช่นะครับ A B C ชุดนี้ก็ใช่เลย ก็สรุปได้ว่า A ของเราคือ -3 3 B คือ 3 C คือ 9 D คือ 14 E คือ 23 แต่ดูดีๆเขาถามอะไรเขาให้เขียน A เป็นเซต แบบของแจกแจงสมาชิก พี่ก็ได้ A เป็นอะไร -3 3 9 14 23 นะครับ ชึบ เพราะนี่ก็คือเซตของพี่นะครับ ตรงนี้ เพราะสรุปข้อนี้สรุปทำไงครับ ข้อนี้ก็เป็นเรื่องของสมการธรรมดานะครับ แต่น้องต้องดูออกว่าผลรวม ของตัวไหนมีค่าน้อยสุด ผลรวมของตัวไหนมีค่ามากสุด ถ้าเราสมมุติว่ากำหนดให้อะไรครับ ตรงนี้ ตอนแรกพี่ก็ดูมีทั้งหมด5จำนวนทำไมถึงออกมา10ตัว ทำไมถึงออกมา10ตัวครับ เพราะว่า ตัวแรกนี่เลือกเท่าไหร่ครับ เลือกได้4ตัวที่2เลือกได้3ตัวที่3เลือกได้2ตัวที่สุดท้ายเลือกได้1เลือกกันก็เป็น10 ใช่ไหมครับตรงนี้ และพี่ก็เลยสมมุติให้ a น้อยกว่า b น้อยกว่า c น้อยกว่า d น้อยกว่า e แต่ค่าที่พี่รู้ได้คือค่ามากสุดค่ามากสุดคืออะไร คือ d บวก e ค่าน้อยสุดคืออะไร คือ a บวก c คือ a บวก b ขึ้นมาคืออะไร ก็คือ a บวก c ใช่ไหมครับ ลงมาก็คือ e บวก d e บวก c แต่เรายังสรุปไม่ได้ว่าตัวต่อไปคือ e บวก b หรือว่า c บวก d กันแน่ หรือเราเหมือนกับเรายังสรุปไม่ได้เหมือนกันว่า a บวก d หรือว่า b บวก c คือตัวถัดไป เพราะเราก็สรุปได้แค่4ตัวใช่ครับ เราก็จับตัวนี้เท่ากับตัวมากสุด มากสุดรองลงมา ก่อนน้อยสุด แล้วก็น้อยสุด ใช่ไหมครับ ตรงนี้ ทำให้น้องได้ออกมาเป็นอะไรครับตรงนี้ ทำให้ตรงนี้น้องได้ออกมาเป็น4ตัวใช่ไหมครับ เหมือนกับตรงนี้พี่บอกตรงนี้ยังสรุปไม่ได้ แต่ได้มา4คู่แล้ว ใช่ไหมครับ ตรงนี้ออกมา4คู่คือ a บวก b เป็น0เพราะ a บวก b คือน้อยสุด อันนี้พี่เอามาเป็น reminder อีกสักครั้งหนึ่งนะครับ พันพี่ได้ตรงนี้ต่ำสุดเชิบ ตรงนี้รองลงมา ตรงนี้สูงสุด ตรงนี้รองลงมา ก็ได้ทั้งหมด4คู่ แต่พี่รู้แล้วนี่ว่าจะไอเซตของพวกนี้นี่ก็คือเซตของจับคู่บวกกัน มันก็คือเซตของสิ่งที่มันให้ออกมาครับในโจทย์ พี่ก็เลยบอกว่าถ้าเอาทุกตัวมารวมกันนี่มันก็ต้องเท่ากับทุกตัวรวมกันในนี้เพราะมันเป็นเซตเดียวกัน ใช่ไหมครับ ตรงนี้ เราก็เลยอะไร เราก็เลยจับมันรวมกันทุกตัวใช่ไหมครับ อันนี้ ก็เลยจับมันรวมก็จะมี A ปรากฏมา4ตัว B ปรากฏมา4ตัว C ปรากฏมา4ตัว D 4แล้วก็ E 4มีทั้งหมดรวมกันได้184พี่ก็เลยได้ว่าอะไร A บวก B บวก C บวก D บวก E นี่ของพี่คือเท่าไหร่ครับ46ใช่ไหมครับ คราวนี้พี่ก็มาจับแยกพี่รู้แล้วนี่ว่าตัวอันนี้คือน้อยสุดรวมกัน อันนี้ตัวมากสุดรวมกันทำให้พี่รู้ตัวตรงกลางได้ใช่ไหมครับ น้อยสุดรวมกันได้0มากสุดรวมกันได้37เพราะฉะนั้นตรงกลางก็เหลือเท่าไหร่ครับ46ลบ37ก็เป็น9เพราะนี้ น้องก็ไม่ต้องมาเช็คเงื่อนไขเดิมแล้ว น้องรู้แล้วเป็น c เป็น9น้องก็มาไล่เลยตรงนี้ c เป็น9 e ก็เหลือ23พอได้ e เป็น23แล้ว d ก็เหลือ14ใช่ไหมครับ พอได้ c เป็น9แล้วก็ได้ a เป็นลบ3ได้ a เป็นลบ3 b ตรงข้ามกับ a ก็ออกมาเป็น3ครับก็สรุปก็คือจะได้ a ออกมาเป็นลบ3 3 9 14แล้วก็23แต่ตรงนี้เสร็จยังไม่เสร็จ เราต้องลองมาเช็คเงื่อนไขนะครับ น้องก็ได้ว่าลบ3น้อยกว่า3น้อยกว่า9น้อยกว่า14น้อยกว่า23ซึ่งเป็นจริง หรือว่าอีกพูดอีกในหนึ่งก็คือ a น้อยกว่า b น้อยกว่า c น้อยกว่า d น้อยกว่า e ใช่ไหมครับตรงนี้ แล้วคราวนี้ทำไงต่อ น้องก็ต้องลองเอาแต่ละคู่มาบวกกันว่ามันเกิดจำนวนที่เกิดขึ้นนะ มันอยู่ในเซตที่โจทย์ให้มาหรือเปล่า ใช่ไหมครับตรงนี้ สรุปในเซตก็มีใช่ครับมี0มี6มี11มี12มี17 20 23 26 32แล้วก็37ใช่ไหมครับตรงนี้ ซึ่งตรงกับสิ่งที่โจทย์ให้มาพอดี คือเซตตรงนี้ใช่ไหมครับ10ตัว เพราะฉะนั้นพี่ก็เลยสรุปว่าตรงนี้นี่เงื่อนไขนี้ใช้ได้ นะครับ แต่อย่าลืมว่าโจทย์ถามอะไร โจทย์ให้เขียน A เป็นแบบแจกแจงสมาชิกนะครับ ก็ต้องเขียนเลยว่าในเซต A นี่มีสมาชิกตัวไหนบ้าง ก็ได้ว่า A ก็คือเซตของลบ3 3 9 14 แล้วก็ 23 นะครับ ข้อนี้น้องถ้าดูแล้วอาจจะตกใจใช่ไหมตอนแรกเห็นว่าอูมีทั้งหมด 10 สมการเลยเหรอจะแก้ยังไงเนี่ย แต่ว่าเราก็ใช้หลักการสังเกตดูนะครับ ว่าถ้ามันมีจำนวนเต็มทั้งหมด 5จำนวนมันจะออกมาบวกกันได้ทั้งหมด 10 คู่คือ 10 สมการ แต่แน่ๆแหละเรารู้หัวกับหัวปลายแน่นอน ใช่ไหมครับ เพราะอันนี้คือตัวที่มากที่สุดบวกกัน ตัวมากน้อยสุดบวกกัน และนี่ก็คือมากสุดบวกมากรองลงมาบวกกัน และน้อยสุดบวกน้อยรองลงมา2อันดับบวกกันใช่ไหมครับ ครับ แล้วก็แก้สมการไปแก้สมการมาน้องก็ได้คำตอบออกมานะครับ ก็ต้องลองไปสังเกตดูดีๆนะครับสำหรับข้อแบบนี้ ครับสำหรับข้อนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ